อ๋อสิ
ตาเซ
ครับ
ให้ได้กิน
สาธุสาธุ
สัตว์ใหญ่กว่านี้เด้อ
สาธุสาธุ
สาธุได้นั่นได้นี่ได้สร้างได้มาโถมถวาย ได้ไก่ โอกใหญ่ๆสวยๆงามๆ คุณด้วยเพิ่นก็มีอันใดเพิ่นก็มียังรถไถเด้อปูเซ่เอ้ย
สาธุ
เอารถไถมาให้รถไถรถปิกอัพรถอันนี้ สาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อยู่บ่หลายถือ
คือแล้วเพิ่นจะเอามาให้กิน
40 บาท
ถือบ่หลาย
จ้า40 บาทเอง
ถือ 40 บาท
จ้า
เอาของมาเซ่นไหว้
จ้า
อ๋อ
บอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้ซ้ำนั้น
จะได้ อ๋อบอกเพิ่นว่าขอน้อยๆบ่ขอหลาย มาเที่ยวนี้สิมาขอหลายๆบ่
โอ้ยแต่ว่าอยู่เนาะ
อ๋อ
ถือแล้วก็เอามาไหว้เพิ่นเอามาให้เพิ่น
ถือบ่หลายแต่บอกเพิ่นแล้วว่าสิเอามาให้เพิ่น แต่ว่าถือซุงวด
โอ้ยพ่วงถือเทื่อเดียวแหละ
บ่
จ้า
งวดนี้สิเอาอีกติ
โอ้ยสิขอเพิ่นอีกเนาะ
ขอเพิ่นอีก
ใช้ละปลาหลอด
รอ
สาธุค่อยๆค่อยๆค่อยๆสา
สาธุสาธุ ค่อยๆกินค่อยๆกิน
ธุค่อยๆ
เออเอามา ให้แล้วแหละเนาะเอาหลอดไว้บนใดเว้ย
ให้แรกยังได้ก็ต้องเป็นน่ะ
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
โอ้ยปูเซเอ้ยลูกหลานเพิ่นได้เพิ่นก็ได้มาให้ถวายปู่เด้อ
ก็สิ สาธุสาธุ
สา ธุ
ถวายปู่เด้อปู่เสกถือ
เอ้ยบอกลูกบอกหลาน
40 บาท
ถือ40 บาทเพิ่นก็ได้ไก่บักโอกไงมาถวายนี่สาธุ
สาธุสาธุ
มื้อนั้น เฮานั่งอยู่หันคนถามเฮาอยู่ไส ไปอยู่ข้างพูน
อ๋อครับ
อยู่ไสอยู่แถวนี้แหละ
น้ำแดงน้ำขาวเด้อ
อ่ะ
ข้าวกับไก่ ไก่ใหญ่เด้อ
เอาไก่โอกใหญ่เลยบ่มาถวาย
จ้าไก่โอกใหญ่เลย
ไก่โอกใหญ่เลยโอ้โหเครื่องในอิหยังก็มีพร้อมเบิดตัวนี่
มีพร้อม
มีหมดเลยบ่ได้เอาออก
นี่
มา
เลย
ตับไตใส่พุงมีเบิด
มีเรียบร้อยหมดเลย
มีเรียบร้อยเบิดเลย
วันนี้สิขอ4 ล้านเด้อวันนี้
ฮะ สิขอ4 ล้าน
ขอ4 ล้าน
อ๋อครับสิ
ตาเซ
ครับ
ให้ได้กิน
สาธุสาธุ
สัตว์ใหญ่กว่านี้เด้อ
สาธุสาธุ
สาธุได้นั่นได้นี่ได้สร้างได้มาโถมถวาย ได้ไก่ โอกใหญ่ๆสวยๆงามๆ คุณด้วยเพิ่นก็มีอันใดเพิ่นก็มียังรถไถเด้อปูเซ่เอ้ย
สาธุ
เอารถไถมาให้รถไถรถปิกอัพรถอันนี้ สาธุ
สิเอารถมาให้เลยเที่ยวนี่
จะเอารถมาให้เลยรถไถเราบ่ทันมี
อ๋อเราบ่ทันมีรถไถนา
บ่ทันมีรถไถมีแต่ควายมันซ่า
มีแต่ควายสร้างมา
ค่ะเอารถเอา
สาธุ สิเอารถไถมาให้เลยขอ เท่าไรก็ขอ40บอกคือว่าขอเท่าไร ขอ 4 ล้าน
ได้ 40แล้วสิขอ4 ล้าน
ขอ4 ล้าน ได้40แล้วสิขอ4 ล้านเพิ่นเอาลงท้ายด้วย4สาธุสาธุขอให้ได้เด้อ ไม่ยาย ยายสิขอ3 ล้านยายขอจักล้านนี่
ข่อย จักข่อยสิขอจักล้านบ่
เพิ่นขอ4 ล้าน
ข่อยก็
เท่าแม่เท่านึงอ่ะเพิ่นขอ4 ล้าน
สิขอ 5 ล้านบ่
ขอ5 ล้าน เอาเกินเขาจักล้านหนึ่ง
<laughs> เกินเขาจักล้านหนึ่งเนาะ
สาธุสาธุ
มื้อนั้นข่อยจุดธูป
ครับ
บ่หัน
ครับ
โอ้ย
มานั่งมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งทั้งพี่ ยายบ่จุดนี่จุดใส่นี่มันจะสิจุดได้
เดี๋ยวให้ข่อยเอาอันนี้ออกก่อน
เฮ้ยบ่เอาออก
บ่ข่อยสิเสีย
โอ้สิ
ข้างไก่ นำแน่
อ๋อเอาข้างไก่มาเสียงนำบ่ครับ
ไก่มาเสียง
เอาข้างไก่มาเสียงนำสิดีงามซำใด
ในข้างไก่เด้อ
สาธุสาธุ
ไก่ข้างไก่ไก่กับไก่อกไงพอ
อ๋อสาธุสาธุเป็นไก่บ้านบ่แม่นไก่พันธุ์ในไก่บ้านได้เนาะ
ไก่บ้าน
จ้าไก่บ้าน
อ๋อ
ไก่พันธุ์
กินให้อิ่มเด้
กินไก่พันธุ์บ่แซ่บ
อ
โอ้แม่นตัว
เพิ่นบ่กินน้ำไก่พันธุ์เพิ่นชอบกินไก่บ้านไก่เลี้ยงเอง
กินหลายแล้วล่ะ
แม่นไก่เลี้ยงเอง
ไก่ซีพีเพิ่นบ่กินดอก
จังสันเลยนั่นไก่นั่นนี่โตนี่คือกันเลยคือกัน
<laughs> เออ ไหน โอ้คือกันกับตัวนี้เลย
แม่น
อ
เออ
คือ๋กันเลย
อ คือกันเลย โอ้ยาย นี่เลยบ่
จ้ะ
ใหม่เลยบ่
ไม่เด้
ใหม่ใหม่ใหม่ยายบอกว่าใหม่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  สิเอา3ตัวจากเพิ่นนี่บ่
ตัวเด้อ
จุดก่อนเพิ่นกะเบิ่งนำนี่ล่ะเข้ามาเด้อพี่น้องเข้ามาโลดเข้ามาโลด
อ๋อ เข้ามาเลยครับทั้งผุนยาวๆไปเลยเด้อ
ไม่ให้จุดมันอยู่
โอ้ทั้งผุนครับจุดทั้งผุนครับไฟทั้งผุนเด้อ เออทั้งผุนก็ได้
กินให้อิ่มเด้อพ่อเอ้ยไก่ตรงตัวบักไง
เอาตรงๆยายตรงๆสาธุสาธุ
เพิ่นก็มาจุดธูปแล้วเพิ่นก็บอกในธูปเพิ่นก็ถือ
อ๋อ เพิ่นบอกให้ธูปเพิ่นสอบบอกให้ธูปบ่
เพิ่นบอกในธูป
เมื่อนั้นข่อยหยุดข่อยได้เก้าโอ้ยบ่แม่น692ข่อยก็ถือ
692ก็ถือ
จ้ะ
อ๋อ
เธอเดียวนั่นแหละข่อยมาจุด
บ่
ทั้งคุณ
อ๋อ
ข่อยก็เลยซื้อข่อยจก
ข้อยก็เลยซื้อ
ไอ้จกไข่อีก
ก็ได้
ได้493
493แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
<laughs> อันนี้692
ครับ
โอ้ยถือ40 บาทไหมบ่เคยถือจักเทื่อพัดแต่พรรษาลือนี่พ่วงถือ
บ่เคยถือเลขนำเพิ่นจักเทื่อ
บ่2 ปีแล้ว 2-3 ปี
เลยเอาไก่โอกใหญ่มาให้เลย
จ้าจ้า
โอ้
ในเครื่องนอกเครื่องในแก้มเลยปูปู
ไก่โอกใหญ่ตัว
แจ่มเลยเครื่องในก็มีแล้วเบิ่งข้างไก่เด้อพุ่นโอ้ยเครื่องในก็มีเอามาให้ตัววัตถุอย่างไอ้ตัว
เอ้ยแก้มเลยปูเอ้ยเออเครื่องใน
โอ้ให้หมดตัวเนาะกันเอามาเป็น
นี้ โอ้เบิ่งเครื่องในเพิ่นโหเครื่องในไก่โอกใหญ่
ไข่ก็มี
ไข่ก็มีพร้อมตับไตมีเบิด
ยายเคยถือบ่
แม่นโอ้ยสาธุเดี๋ยวสิได้เบิ่งข้างไก่แล้วบัดนี้เป็นตัวใด
จะได้เบิ่งข้างไก่เด้อบาดนี้จะไหน ได้ในข้างไก่เด้อ คันแม่นว่าสิถือสิร่ำสิรวยสิได้
สาธุ
โอ้โหเลขาขึ้นก่อนเลยเห็นบ่
4ล้าน 5 ล้านก็ให้เห็นนำข้างไก่
สิได้4 ล้าน 5 ล้านก็เห็นนั่งข้างไก่ สาธุสาธุ
<laughs> ในถูกในข้างไก่นี่แหละ
ในถูบน้ำ
เลขาขึ้นก่อนเลยขอยเสียเอาให้
ฮะ
ก่อนเลย
เลขหามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ที่ไหนอิ่มเด้
เลขหามาแล้วมาก่อนข้างไกลแล้ว
อ อันนี้ได้รถไถแท้ๆเลย
สิเอารถไถมาให้เพิ่นแต่ถือ บ่ยาย
ไถนานบ่ทันมีแต่ควายแต่ช้างแล้วยังรถไถ
ควายสร้างมาไก่มีเบิด ขาดรถไถมอเตอร์ไซค์ก็มีแล้ว นี่สร้างก็มี
แท็กเตอร์
ไก่ก็มีม้าก็มี
ป่านี่ ไถ ได้เป็นว่าบลังจะโทรจวน
จะว่าตาแน่ เอออันใจยุ่ง
โอ้แซ่บแม่ป่านี่
อืม
เฮ็ดมาถวายแน่
เฮ็ดเหล่าโทมาถวายเพิ่นแหน่
เราโทเป็นถังมาถวายโหลดเป็นโอ่ง
อ๋อ ครับ
เป็นทางมาให้เลยนะ
โอ้สิเอาเป็นถังมาให้เลยเหล่าโทนี่มักกินบ่เหล่าโทตาเซยายมีตาจัน โอ้ยละมักอยู่ได้แหละแล้วคนโบราณเนาะ
แวะ บ้านตลาดบ้านวิ่งขวาง ขอเบิ่งแน่ ขอเบิ่งข้างไก่เด้อปูเซ่เอ้ยปูจันเอ้ยยายมีเอ้ย
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ขอเบิ่งในเด้อข้างไก่
อ๋อสิเบิ่งข้างไกลแล้วบ่ประเทศนี้
ข้างไก่
เอาเบิ่งก่อนข้างไกล ยายเบิ่งข้างไกลเป็นอยู่ดอกเนาะ
เป็นอยู่
เป็นอยู่ เดี๋ยวผมขอนั่งเก็บเกียบก่อนเด้อเบิ่งข้างไกลนำ นั่งพับเพียบเอาเลยล่ะ
อ่า
นี่ข้างไกล
ข้างไก่โขงโง่โง่คือเกียวคือไถ
อ๋อเบิ่งข้างไกลล่ะเด้อ
จังไดจังทางกลาง
จังได ข้างไก่เป็นจังไดเนาะนี่เนาะ โอ้ คือโค้งรวยสวยแท้
ถือบ่สิถือบ่ให้ลูกให้เต้าบ่นี่ข้างไก่ อ้วนบีพี่มันเนาะ
อ้วนนี้พี่มัน โอ้งามตัว
โอ้โห ศูนย์ขึ้นแล้ว สวยมากเลย
งามตัว
เลขหนึ่ง
งวกไปทางใด
สิให้เพิ่นงวกทางใด
งวกใส่นี่บ่
งวกใส่ตัวใด
ถูก
งวกใส่ตัวนี้ที่นี่
ใส่ถูก
นี่
เป็นกระงวก
50ยังนี่
บ่ทันใหม่หมดเด้
ไม่พันเบิด50แล้ว50แล้ว
สวยงาม
50
เออ
50เพิ่นเอาไก่บ้านมาเลี้ยง ไก่บ้านไก่โอกไง
สะดอยแยงทูก
บ่ทันสูถูกเนาะ 27 79นี่มัน79ล่ะ
โอ้
เบิ่งข้างไก่แล้วเป็นจังไดตามที่ยายเบิ่ง ข้างไก่เป็นจังไดครับ
ก็ เป็นจังไดมันว่าจังไดก็บ่ได้
ว่าจังไดนะข้างไก่เบิ่งประมาณใด
ว่าจังได๋เพิ่นก็สีมาทางถูกตัวเนาะ
สีมาทางถูก
เพิ่นสี่มาทางทู
ระว่างตรงนี้ก็สีมาจังสันถ้าเบิ่งกัน
สี่มาตรงนี้
นั่น5
นั่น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 ออกหาแล้วนะ
505
50 5
505
505ล่ะ
055 505อยู่วันนี้นะมีบ่หลายโตสามป่า ใกล้บ้านเด้อบอก
นี่อยู่ทางกลางข้างไกลเลยนี่ข้างไกลอยู่นี่เรียกอยู่ตรงกลางเลย505
50
สวยเนาะ
สาธุสาธุกินให้ดีให้เต็มเด้อบอกลูกบอกหลาน สีลานได้รถ สีลานได้รถไถ
ยายสิเอา4 ล้าน ครับ4 ล้าน
รถไถมาให้แล้ว
ยาย
ไปสิแล้วดีแล้วสิ
ยายสิเอา4 ล้าน ยายสิเอา4 ล้านรถไถ
โอ้ยบุญวิโดกำลังเอ้ยจะเป็นนายอนุญาต
อ่อนตื่นนะเนาะ
ดอกไม้กับดอกไม้งาม
อ่อนตื่นมา บ่นี่ว่า
ใช่หรอ น้ำขวดตัวนี้มันลงมันสิมีบ่น้ำ
อืม เพิ่นกินก่อนเลยเนาะ
เพิ่นกินก่อนแล้วก็สิทักทายว่า
เลข 18 มาสอบ 18
ถ้ามีโชค
โอ้ เพิ่นทักทายอีหลี เพิ่นหิว
เพิ่นหิว เพิ่นอยากกินไก่ เพิ่นได้อยากกินไก่บ้าน
แม่นๆ นี่แล้ว 505
เป็ดใหญ่ได้บาดนี้
505
เอ้ย
บัดทีนี้สิได้กินเป็ดใหญ่
เป็ดใหญ่เด้อบาดนี้
ไก่ก็ให้กินแล้ว
ไก่กินแล้ว บาดนี้ได้กินเป็ดใหญ่ได้บาด
สิได้กินเป็ดใหญ่
ไม่ดีนะ หมูแพงก็สิให้กินดอก
สาธุ
หมูแพงก็สิให้กินดอก
หมูแพงก็สิให้กินอยู่ดอก กินทั้งโตเลย
เอา ยายจกแล้ว ยายจกแล้ว
จกแล้วยาย
ยายเป็นจังได๋ยาย เอาไล่เบิ่ง ไล่เลี่ยงเบิ่ง
146
ฮะ 146
ก็ 146 เลขหนูฝัน
สาธุ ยายจับได้ 146 ทั้งพุ่น 146
แต่ว่าได้สองอย่างนี่แหละ คือธูปกับไข่เท่านั้นละ เสี่ยง
เราสิจับเสี่ยงโชคธูปกับไข่
ธูปกับไข่
โอ้ย เอา 146 จกได้ 146 แล้วก็เลขธูป 505 ครับ 505 กับ 146 เด้อ คนที่เพิ่นเคยถืกประจำ 146 กับ 505 เลขเด็ดยายที่จุดธูปได้ก็คือเลขนี้ เลขตัวนี้ นี่ 505 แล้วก็ 46 505 แล้วก็ 46 เด้อ
คันออกจังซี่นี่คักเลยนะ
คักเลย ยายบนหยังก่อไว้
บนรถไถ
บนรถไถ งวดนี้ถ้าออกตัวนี้สิเอารถไถมาให้ตาเซ ยายมีตาจันเด้อ
ไถนา
ไถไว้ไถนา
ช้าโพด
ควายมันช้าโพด สาธุ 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 ขอให้ออกเด้อ สาธุ
ค่ะ
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ